เลขประจำตัวบัตรประชาชนของพวกเราอ่ะจะมีทั้งหมด13หลัก ลองไปสังเกตดูนะ ในเลขบัตรประชาชน13หลักของเราเนี่ยนะ มันจะแบ่งเป็น10หลักแรกตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวที่10เนี่ย เลข10หลักแรกนั้นนะมันเป็นเลขที่ ใช้ไปในทางทะเบียนราษฎร์เช่นเป็นการระบุว่า เราเนี่ยได้ทำบัตรประชาชนน่ะในช่วงปีไหน เราได้ มีเชื้อชาติอย่างไร เราได้ถูกจัดหมวดหมู่ให้อยู่ในภูมิภาคใดจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านใด นะอันนี้เป็นเรื่องของทางทะเบียนราษฎร์เขาเนาะ แต่เลขบัตรประชาชนนะ3หลักสุดท้ายอ่ะ คือเลขมีทั้งหมด13หลักใช่ไหม3หลักท้ายเนี่ย จะเป็นเลขที่บ่งบอกวาสนาชีวิตเรา ใครนะ ที่มีเลขบัตรประชาชนน่ะ เลข00ใครมีเลขบัตรประชาชน01นะ02 03 04 06 07 08เลขนี้ เป็นเลขที่ทำให้ชีวิตน่ะ เกิด ปัญหาหลายๆอย่าง เกิดปัญหาหลายอย่าง จะไล่เรียงยังไงดี เวลาที่ชีวิตเกิดปัญหาเนี่ย มันก็จะมีความ บกพร่องหรือความ สูญเสียพังทลายของบางสิ่งบางอย่างหลายๆอย่าง เอาเดี๋ยวบอกวิธีแก้ หมวดต่อไปที่มีเลข1อยู่ใน3ตัวหลังแต่ว่าเลข1ถ้าหากจับกับเลขที่มีปัญหาคือ เลข12นะใครมี3ตัวหลังประชาชนมีเลข12มีเลข13มีเลข18พวกนี้นะ เป็นเลขมีปัญหาเป็นเลขมีปัญหา ใครที่มีเลข หมวด2บ้างนะ20 27 28มีปัญหา ใครที่มีเลข30 31นะ34 37มีปัญหามีปัญหายังไงเดี๋ยวมาดูกัน ใครที่มีเลข40 48จะทำให้ชีวิตมีปัญหา ใครที่มีเลข50ใครที่มีเลข57มีปัญหาใครที่มีเลข60ใครที่ มีเลข67มีปัญหาใครที่มีเลข70ใครที่มีเลข72ใครที่มีเลข73ชีวิตมีปัญหาหนักเลย ใครที่มีเลข80ใครที่มีเลข81 82นะ มีปัญหาหนักเลย ใครที่มีเลขนะ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลน่ะ คือเลขที่มันจะทำให้ชีวิตอะลุ่มๆดอนๆเอาอย่างนี้แล้วกัน ยกตัวอย่างเลขที่ร้ายแรงบ้างนะ เลขที่ร้ายแรงแล้วก็น่าเป็นห่วงนะ เลขในตระกูลศูนย์ทั้งหลายอะ พวก00เนี่ย นะ พวก01เนี่ยชีวิตมันพังทลายในเรื่องของ หน้าที่การงาน บ้านแตกสลายขาด เรื่องของการล้มละลายทางการเงินพวกนี้ นี่ไม่นับว่า มันจะไปเกี่ยวข้องกับโรคร้ายโรคอันตราย เลขในแนว02 06 02 066รวมถึง2060นะ มันมี ผลทางด้านของการเงินการทองโดยตรงคือ เงินติดมือเงินติดขัดไม่มีใช้ใช่ไหมแล้วเงินเก็บก็ไม่มี ยกตัวอย่างเป็นเลขที่มันน่ากลัวน่ากลัวที่ต้องระมัดระวังเนาะใครที่ไม่มีเลขที่อาจารย์พูดมาแล้วก็ยินดีด้วยนะ อ่ะเลขที่ ในหมวด2ที่มันน่าทุกข์ทรมานใจคือเลข27แล้วก็72มีค่าเท่ากันมักจะถูกคนอื่นเขาบังคับ ขืนใจ ขืนใจนี่คือบังคับใจให้ทำหรือไม่ทำอะไรทำนองนี้ เดี๋ยวบอกวิธีแก้ให้ เลข28หรือ82มันเป็นเลขที่ใช้ได้เฉพาะคนที่ธุรกิจใหญ่มาก หรือสีเทา ถ้าธุรกิจไม่ใหญ่พอแล้วไม่ได้ทำอาชีพสีเทา มีแต่เงินรั่วเป็นลูกหนี้ แล้วถ้าจะพูดกันแบบตามตรงตรงไปตรงมาเนี่ย คนที่จะต้องมีความรักแบบ หลบๆซ่อนๆนะ <laughs> อาจารย์พูดอย่างนี้เข้าใจว่ามักจะมีเลขนี้อยู่ใน บัตรประชาชน3ตัวหลัง28หรือ82นะ เลขที่หนักแล้วก็น่ากลัวมากๆก็37หรือ73เลขที่แบบพอที่จะชีวิตดุเดือดเร้าใจหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยสุขใจมากคือ34และ43อย่าง37 73นี่เลือดตกยางออกทะเลาะเบาะแว้งชอบ รักๆเลิกๆบ้านแตกสลายขาดเป็นประจำหัวล้างข้างแตกเป็นประจำ ผ่าตัดมั่ง คนที่มีเลข37หรือ73อยู่ในเลข3ตัวหลังประชาชนนะ มักจะ ต้องได้ผ่าตัดต้องกรีดเข้าไปในเนื้อ ต้องทำอะไรที่มันหวาดเสียวบ่อยๆเลข34หรือ43เลขนี้ผู้ที่มีอยู่ใน3ตัวหลังประชาชน34หรือ43นะ มักจะต้องปะทะคารมกับคน ต้องทะเลาะกับคนถึงจะสำเร็จถึงจะได้เงินได้ทองมีความรักก็มักจะต้องพูดแรงกับคนรักอยู่เป็นประจำ อ่ะ ดูยกตัวอย่างได้บางเลขเนาะเวลามันน้อยเลข48หรือ84เงี้ย48หรือ84นี่ก็มักจะ โดนคนหลอกลวงหรือไม่ตัวเองก็ต้องเข้าไปอยู่ในวังวน ของการทำอะไรที่มันถูกผิดๆอาจจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เลข พวก57 75ชีวิตมักจะลำบากลำบนต้องระวังการล้มละลายอย่างเฉียบพลัน หนี้สินก้อนใหญ่ ทำอะไรก็ทุกข์ตอนนี้อมทุกข์ เลข67หรือ76เหมือนกัน67 76นี่พวกหนี้สินลุงลัง พวก ซึมเศร้ามีความทุกข์แล้วก็ลืมไม่ได้ จริงมีอีกเยอะมากเลยแต่ว่าเอาที่เด่นๆนะอ่ะ8เมื่อกี้ บอก82มาแล้วว่าใช้ได้เฉพาะธุรกิจใหญ่หรือ ธุรกิจสีเทาแต่ถ้า81กับ18เนี่ย มักจะแพ้เขาทำอะไรก็ถูกเขาบดบังรัศมี หงุดหงิดเป็นประจำนะ อันนี้คือยกตัวอย่างเป็นบางเลขแล้วกันนะ ใครที่มีเลขดังต่อไปนี้เนี่ย ก็จะแก้ดวงชะตา นะด้วยการใช้ลักษณะของประคำแก้อาถรรพ์ หรือจะเสริมดวงชะตา ด้วยการใช้ลักษณะของ พยันราหู หรือว่ากะลาตาเดียวราหู ให้แก้ให้ชะงักแล้วก็เสริมดวงให้สูงสุดๆไปเลยก็ได้ใครที่อยากจะ แก้ก่อนแก้อย่างเดียวเอาแค่ประคำไปแก้แต่ถ้าอยากจะเสริมก็มี2แบบให้เลือกได้ก็คือ จะเสริมเป็นแบบพอเอาตัวรอดเป็นพยันราหูนะ หรือว่าจะเป็นแบบกะลาตาเดียวให้ดูก่อนได้ไหมหน้าตาอย่างนี้ หน้าอันนี้คือ กะลาตาเดียวเนาะที่ ใช้ลงดวงชะตาเข้าไป พอเขียนดวงชะตาเข้าไปที่ข้างหลังเนี่ย ก็เป็นการเสริมดวงแบบแรงสุดดีที่สุดนะจะทำคนเดียว หรือว่า จะทำเป็นคู่แบบนี้ก็ได้ ก็ ขอให้ผู้ที่ มีเลขนะที่มัน จะต้องอันตรายเนี่ย ก็ ระมัดระวังสิ่งที่อาจารย์เตือนไว้แล้วก็ถ้าอยากจะแก้ไข นะอาจารย์ก็ สามารถที่จะทำได้อย่างบางคนน่ะเลขที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะของเลขที่มันอยู่ในบ้านใช่ไหม ก็ใช้ลักษณะของประคำ แบบนี้ ในการที่จะ แขวนบูชาที่บ้านที่ร้านที่รถก็ได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะของ เลขที่แบบบัตรประชาชนใช่ไหมอยู่ในหลังบัตรเราก็ใช้ลักษณะของประคำข้อมือใส่ไว้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็แก้ได้ทั้งหมดจะใช้ประคำนะหรือว่าจะใช้กะลาตาเดียวก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย เน้นในการแก้ไขเนี่ย ในลักษณะแบบ เอาแค่แก้ก็พอหรือว่าจะเสริมดวงให้ดีสุดๆเลยเพราะว่าคนที่ลงดวงในกระดาษตาเดียวเนี่ย จะมีการเอาชื่อสกุลแล้วก็ดวงมาลง สวด7 วัน 7 คืนเพื่อให้ดวงชะตายกสูงที่สุดพอยกสูงสุดแล้วเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จสูงสุด พอปี